ดวงคนวันพฤหัสนะครับเดือนกรกฎาคม 2568 จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูด้วยสิ่งนี้ครับไพ่พลังตัวเลขพลังดวงดาว งานหรือธุรกิจจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับงานก็จะมาเป็นอย่างที่คิดเป็นระบบเป็นระเบียบได้ทำตามแผนมันก็เป็นไปตามครรลองนั้นโอกาสดีๆก็มาแบบเรื่อยๆอาจจะมีกดดันตัวเองบ้างว่าบางเรื่องยังมาไม่ถึงบางเรื่องยังไม่ได้ดั่งใจนิดหน่อยทีนี้ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆสบายๆไม่ลำบากมากนักแต่ไม่ถึงกับหวือหวาที่จะมีรายได้เยอะๆเอาเป็นว่ามัธยัสถ์อดออมประหยัดเผื่อต่อไปเรื่อยๆแบบนี้คือไม่มีปัญหาแต่แบบนิ่งๆเรื่อยๆมากกว่า ถัดมานะครับความรักความสัมพันธ์คนรอบข้างจะเป็นอย่างไรหนอ ไม่มีเศร้าหมองไม่มีทะเลาะอาจจะหวานในบางเรื่องด้วยซ้ำฉะนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานก็ให้ความร่วมมือยินดีปราศัยกันดีอาจจะพากันไปทำบุญด้วยซ้ำ การเงินโชคมีหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ถ้าเป็นเรื่องเงินอาจจะหนืดหนืดหน่อยเหมือนจะไหลแต่มันมีตัวหนืดหนืดคือเลขดาวเสาร์3ครั้งฉะนั้นเรื่องเงินอาจจะไม่สามารถจะใช้ได้ดั่งใจแบบสะใจสนุกก็ประหยัดไว้เพราะว่ามันมีแรงบีบจากสิ่งที่จำเป็นเช่นค่าผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรที่ มันรวมกันเข้ามาส่วนคำว่าโชคที่จะเสี่ยงดวงผมแนะนำว่าอย่าเสี่ยงดีกว่าเพราะว่าพลังที่มาขัดขวางเนี่ยมันปรากฏถ้าเลือกได้ก็อดออมหรือทำอย่างอื่นดีกว่านะครับเอาล่ะทั้งหมดนี่คือดวงคนวันพฤหัสขอให้ประสบสุขปราศจากซึ่งความทุกข์เจอแต่คนดีๆเข้ามาช่วยเหลือครับ